สวัสดีค่ะ วันนี้คุณหมีพาไปเที่ยววัดระฆังโฆสิตารามนะคะ วัดแห่งนี้เป็นวัดโบราณสร้างในสมัยอยุธยา เดิมชื่อว่าวัดบางหว้าใหญ่ ในสมัยธนบุรีสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงสร้างพระราชวัง ใกล้วัดบางหว้าใหญ่โปรดเกล้าให้ยกเป็นพระอารามหลวง และเป็นที่ประทับของสมเด็จพระสังฆราช ในสมัยรัตนโกสินทร์รัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช วัดบางหว้าใหญ่อยู่ในพระอุปถัมภ์ของเจ้านายวังหลังคือสมเด็จพระพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากรมพระเทพสุดาวดี สา พระเชษฐภคินีของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และเป็นพระชนนีของกรมพระราชวังบวรสถานพิมุข ทรงมีตำหนักที่ประทับอยู่ติดกับวัด ได้ทรงบูรณปฏิสังขรณ์วัดร่วมกับพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และได้ขุดพบระฆังลูกหนึ่ง ซึ่งปรากฏเกล้าให้นำไปไว้ที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ได้ทรงสร้างระฆังชดเชยให้วัดบางหว้าใหญ่ห้าลูก จากนั้นได้พระราชทานนามวัดใหม่ว่า วัดระฆังโฆสิตาราม นอกจากเป็นเพราะขุดพบระฆังที่วัดนี้ และเพื่อฟื้นฟูแบบแผนครั้งกรุงศรีอยุธยา ที่มีวัดชื่อวัดระฆังเช่นกัน ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าให้เปลี่ยนชื่อวัดระฆังโฆสิตารามเป็นวัดราชคันธิยาราม แต่ไม่มีคนนิยมเรียกชื่อนี้ยังคงเรียกวัดระฆังต่อมา เราได้มากราบ ปู่โตพรหมรังสีนะคะ ประวัติของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี นับเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีปฏิปทาจริวัตรที่น่าเลื่อมใสนะคะ เป็นที่เคารพนับถือทั่วไปมาตั้งแต่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ตั้งแต่พระมหากษัตริย์จนถึงสามัญชนนะคะ และนอกจากจริยวัตรท่านด้านความสมถะอันโดดเด่นของท่านแล้ว ท่านยังทรงคุณทางด้านวิชาอาคม เมตตามหานิยมโดยเฉพาะอย่างยิ่งวัตถุมงคล พระสมเด็จที่ท่านได้สร้างขึ้นเพื่อเป็นพุทธบูชา ได้ถูกจัดเข้าในพระเครื่องเบญจภาคี หรือสุดยอดของพระเครื่องวัตถุมงคลหนึ่งในห้าของประเทศไทยนะคะ คติคำสอนที่หลวงปู่มอบไว้ให้เรานะคะ ที่จะนำมาอ่านในวันนี้ค่ะ บุญเราไม่เคยสร้าง ใครที่ไหนจะมาช่วยเจ้า ลูกเอ้ย ก่อนที่จะเข้าไปขอบารมีหลวงพ่อองค์ใด เจ้าจะต้องมีทุนของตัวเอง คือบารมีของตน ลงทุนไปก่อน เมื่อบารมีของเจ้าไม่พอจึงค่อยขอยืมบารมีคนอื่นมาช่วย มิฉะนั้นเจ้าจะเอาตัวไม่รอด เพราะหนี้สินในบุญบารมีที่ไปเที่ยวขอยืมมาจนพ้นตัว เมื่อทำบุญทำกุศลได้บารมีมา ก็ต้องเอาไปผ่อนใช้หนี้เขาจนหมดไม่มีอะไรเหลือติดตัว แล้วเจ้าจะมีอะไรไว้ในภพหน้า มันสร้างบารมีไว้ แล้วฟ้าดินจะช่วยเอง จงจำไว้นะ เมื่อยังไม่ถึงเวลาเทพเจ้าองค์ใดจะคิดช่วยเจ้าไม่ได้ ครั้นเมื่อถึงเวลา ทั่วฟ้าจบดินก็ต้านเจ้าไม่อยู่ จงอย่าไปเร่งเทวดาฟ้าดิน เมื่อบุญเราไม่เคยสร้าง ไว้เลยจะมีใครที่ไหนมาช่วยเจ้า อีกสิ่งหนึ่งที่ขอนำมาฝากนะคะ ก็คือบทสวดมนต์คาถาชินบัญชรที่หลวงปู่นำพาเรานะคะ ก็เป็นคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ วิหารของพระศรีอริยเมตไตรนะคะ ก็เราสามารถไปกราบได้ค่ะ ซึ่งมีคาถาบูชาพระศรีอริยเมตไตรด้วยนะคะ ภายนอก ทางด้านนอกพระอุโบสถก็มี มีรูปหล่อระฆังนะคะ อยู่ด้านข้างพระอุโบสถ ซึ่งจะเป็นด้านนอกนะคะ บรรยากาศก็ มีความร่มรื่นนะคะ ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งบริเวณนี้ก็จะมีคนนิยมนำปลามาปล่อยนะคะ แล้วก็มากราบ นมัสการหลวงปู่ทำบุญให้ทานปล่อยปลา แล้วก็สวดมนต์ มีสวดมนต์ทำวัดเย็น ทุกห้าโมงเย็นนะคะ อันนี้เป็นพระปรางค่ะ พระปรางในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง มีพระราชศรัทธาสร้างพระปราง พระราชทานร่วมกุศลกับสมเด็จพระพี่นางพระองค์ใหญ่ คือสมเด็จเจ้าฟ้าหญิงกรมพระเทพสุดาวดี พระนามเดิมสา ตั้งอยู่หน้าพระวิหาร ได้รับการยกย่อง จากสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมพระยานินิริศรานุวัติวงศ์ว่าเป็นพระปรางที่ทำถูกแบบที่สุดในประเทศไทย พระปรางองค์นี้จัดเป็นพระปรางแบบสถาปัตยกรรมรัตนโกสินทร์ยุคต้นที่มีสวดทรงงดงามมาก จนยึดถือเป็นแบบฉบับของพระปรางที่สร้างในยุคต่อมา พระอุโบสถเป็นทรงแบบรัชกาลที่หนึ่ง หลังคารถสามชั้นมีช่อฟ้าใบละกา หางหงและคันทวย สลักสลาวอย่างสวยงามนะคะ อันนี้เป็นพระอุโบสถที่ถ่ายทางด้านข้างนะคะ ภายในพระอุโบสถนะคะ โดยรอบเขียนภาพจิตรกรรมที่ได้รับการยกย่องว่าฝีมืองดงามมาก โดยผนังด้านหน้าพระประธาน เขียนเป็นภาพพระพุทธเจ้า แสดงยมกปาฏิหาริย์ก่อนเสด็จขึ้นไปจำพรรษาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ และตอนเสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ด้านหลังพระประธานเขียนภาพพระมาลัย ขณะขึ้นไปนมัสการพระมหาจุฬามณีบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เบื้องล่างเขียนภาพสัตว์นรกในอาการต่างๆ ภาพฝาผนังส่วนที่เหลือ เบื้องบนเขียนเป็นเทพชุมนุม ตอนล่างเขียนภาพทศชาติ ซึ่งเขียนได้อย่างมีชีวิตชีวา อ่อนช้อยและแสงสีเหมาะสมกับเรื่องราว ภาพเหล่านี้เขียนโดย ภาพเหล่านี้เขียนโดยพระวรรณวาทวิจิตร หรือทองจารุวิจิตร จิตรกรเอกในสมัยรัชกาลที่หก เมื่อราวพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ครั้งมีการบูรณะซ่อมแซมพระอุโบสถในรัชกาลนั้น นอกจากนี้แล้วนะคะ พระประธานในพระอุโบสถนะคะ ก็คือพระประธานยิ้มรับฟ้าเป็นพระพุทธรูปเนื้อทองสำริดปางสมาธิหน้าตักกว้างประมาณสี่ศอกเศษ เบื้องพระพักตร์มีรูปพระสาวกสามองค์ นั่งประนมมือดุจรับพระพุทธโอวาทค่ะ พระประธานองค์นี้ได้รับการยกย่องว่างดงามมาก จนปรากฏว่าครั้งหนึ่งเมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จมาถวายพระกฐินณวัดระฆังโฆสิตาราม ได้มีพระราชดำรัสแก่ผู้เข้าเฝ้า ใกล้ชิดว่าไปวัดไหนไม่เหมือนมาวัดระฆัง พอเข้าประตูโบสถ์พระประธานยิ้มรับฟ้าทุกที ด้วยเหตุนี้จึงทรงถวายเครื่องราชอิสริยาภรณ์นพรัตน์ราชวราภรณ์และมหาปรมาภรณ์ช้างเผือก แด่พระประธานองค์นี้เป็นพิเศษ และพระประธานองค์นี้ก็ได้นามว่า พระประธานยิ้มรับฟ้าตั้งแต่นั้นมาค่ะ